ภาษาอังกฤษอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ เดี๋ยว Teacher Greg จะพาไปกับ VOCAB Journey สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VOCAB Journey รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน แต่วันนี้ Teacher Greg ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีนักเรียนมีผู้ช่วยสองคนด้วย เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวเองก่อนครับ
สวัสดีครับ My name is Akawin Samakasakam. My nickname is Tong Yu. I'm ten year old.
Excellent, Tong Yu. Nice to meet you.
Yes.
Hello, my name is Patnisha Uetavipon. You can call me Samsung. I'm nine years old. I study in grade three at Anuban Chonburi School. Nice to meet you all.
Well done. โอ้ให้เด็กๆดูด้านหลังด้วย มีอะไรครับ
วัดชัยวัฒนาราม
อ่า อยู่ที่
อยุธยาค่ะ
อยุธยาใช่แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดอยุธยา เราจะย้อนยุค ย้อนเวลาใช้ชีวิตในอดีต แต่ก่อนจะเริ่มครับ เดี๋ยวสอนนิดนึง ด้านหลังเรามีวัด เอ๊ะภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงครับ
Temple.
ยอด temple เช่น
Temple.
an ancient temple มันมีความโบราณด้วย แล้วอีกคำหนึ่งนะฮะ โบราณสถาน ภาษาอังกฤษจะพูดว่า
Ancient remains.
Ancient Remains.
สุดยอดได้เวลาแล้วนะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Let's go follow us.
ขณะที่ทั้งสามคนกำลังจะเข้าประตูวัด ทันใดนั้นก็เกิดเหตุประหลาดขึ้นนำพาพวกเขาย้อนกลับไปสู่สมัยอยุธยาในบัดดล
คุณผู้ชมครับ ให้ดูชุดของเราพร้อม เป็นยังไงบ้างครับ เด็กๆชอบหรือเปล่า
Accessory เยอะมากค่ะ
Accessory สูงมากครับ
โอ้โห เป็นคำที่ดีครับ accessory คือ
เครื่องประดับค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แต่พูดถึงชุดไทย เอ๊ะ ถ้าเราจะบอกว่าใส่ชุดไทย ภาษาอังกฤษต้องพูดว่า
Wearing a Thai dress.
ใช่แล้วนะครับ I'm wearing a Thai dress หรือว่า Thai clothes แล้วคำว่าเปลี่ยนชุดพูดว่ายังไงครับ
Change.
Change.
Change ใช่แล้วนะครับ เช่น I changed my clothes บรรยากาศก็ดีมาก แล้วอยู่นู่นนะครับ มีวัดคิดถึงละคร
อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้าใช่แล้วนะครับ บุพเพสันนิวาสน้องทองอยู่เคยดูหรือเปล่าครับ
เคยดูแล้วครับ
Teacher Greg เองก็ดูแล้วนะครับ ชอบมาก แล้วพอดีเลยนะครับ เราอยู่ที่ location หรือว่าสถานที่ที่ถ่ายละคร ย้อนยุคเข้าไปดูดีกว่าเนาะ
ว้าว ค่ะ
Let's go this way.
Go.
วัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลายครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทางฝั่งตะวันตกนอกเกาะเมือง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับ วัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์สืบต่อมาหลังจากนั้นทุกพระองค์ครับ จึงได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อมาทุกรัชสมัย ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยล่ะครับ
โอเค let's go ว้าวเด็กๆให้ดูรอบๆตัวเองครับ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าวัดนี้เก่าแก่มากๆค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
รู้สึกขลังมาก
It's an ancient temple วัดนี้สร้างเมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองครับผม
โอ้โห
ช่วงอยุธยาตอนปลายค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ที่โรงเรียนครับ ชอบวิชาอะไรบ้าง
ผมชอบ history ครับ
อ่า เป็นคำที่ดีครับ history แปลว่า
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ค่ะ
ชอบมากที่ก็ in I love it แสงสุขคิดว่ายังไง ประวัติศาสตร์สนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเค แล้ววันนี้เราจะเรียนรู้ความเป็นมาและประวัติศาสตร์ของวัดที่นี่ครับ Ready?
Yes.
Ready.
Let's go.
Let's go.
Go.
โอ้โห เด็กๆให้ดูด้านล่างด้วยนะครับ อันนั้นมันคืออะไรครับ
โอ้อันนั้นมันเป็นพระปรางครับ
โอ้ใช่แล้วนะครับ อันนั้นก็คือพระปราง เอ๊ะ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า
พระปราง
ใช่แล้วเนี่ยไม่ต้องแปลเป็นคำทับศัพท์นั่นเอง พรางหรือว่าเรียกว่า stupa แต่ที่เจก็ไม่เข้าใจมันหน้าตาก็เหมือน เจดีย์ แต่ไม่ใช่ อ่า เจดีย์ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า pagoda
Pagoda
Pagoda.
pagoda ใช่แล้วนะ แต่แบบนี้ไม่ใช่ pagoda เพราะเป็นพระปรางหรือว่าพรางนั่นเอง เอ๊ะ พระปรางมีความสำคัญอะไรยังไงครับ
เอาไว้สักการะบูชาครับว่าที่นี่มันคือวัดยังไงล่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วดูดีนะครับ เห็นอะไรไหม
เห็นเป็นลวดลายแบบโค้งๆอะไรแบบนี้เป็นนูนต่ำนูนสูงค่ะ
อ่า ใช่แล้วนะ แล้วด้านหลังนะครับพระปรางมันเหมือนว่ามาผสมศิลปะใช่หรือเปล่านะครับทองอยู่
ใช่ครับ เพราะว่ามันผสมมาจากนครวัดและก็นครธมครับ สร้างมาตอนอยุธยาตอนปลายครับ ซึ่งอิทธิพลของขอมหรือว่าเขมรเนี่ยก็เข้ามาครับทำให้มีพระปรางรูปทรงอย่างนี้ครับ
โอ้โห สุดยอดแล้วศิลปะในภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงครับ
Artwork.
อ่า
Art ใช่แล้วครับ หรือว่า artwork ถูกต้อง แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าที่นี้นะครับ มันขึ้นทะเบียนมรดกโลก ว้าว amazing สุดยอดมากๆเลยนะครับ มรดกโลกภาษาอังกฤษว่า World Heritage Site Site ไม่ได้แปลว่าสายตาครับ คือสถานที่แล้วดูรอบๆตัวเอง โอ้โห มีความสำคัญต่อวัฒนธรรม ศาสนาและประวัติ โอ้ ตั้งแต่ยุคก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูมากกว่านี้ อยากเข้าไปดูไหมครับ
อยากค่
อยาก
โอเค let's go ทางนี้
Go.
this way.
การเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานแบบนี้ นอกจากจะได้เที่ยวแล้ว ยังได้ซึมซับบรรยากาศในสมัยก่อนด้วยแหละครับ แม้ว่าจะผุพังไปบ้าง แต่ส่วนต่างๆ ก็ยังถือว่าสมบูรณ์มากเลยทีเดียวครับ
มีความโบราณจริง ว้าว แล้วขวามือตัวเองนะ อันนี้คืออะไรเด็กๆ
เป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าคะ
ใช่ เป็นพระพุทธรูป มีสองคำนะ Buddha statue และ Buddha image แล้วมันต่างกันยังไงครับ statue กับ image
Buddha statue เนี่ย มันจะเป็นประติมากรรมลอยตัวค่ะ ส่วน Buddha image จะเป็นแค่รูปภาพค่ะ
นี่ก็เรียกว่า statue โอ้โห ดูด้วยนะครับ สภาพเหมือนว่ามันแขนก็ขาดหัวก็หายไปเกิดอะไรขึ้น
ที่มันเสื่อมโทรมอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะฮะ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับผม
อ๋อ แล้วให้ดูมันประกอบด้วยปูนหรือว่า cement ก็เลยเวลามันผ่านไป มันจะค่อยๆละลาย มันจะหายไป โอเค เป็นเรื่องที่ดีน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
วัดชัยวัฒนาราม ถือเป็นวัดที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดวัดหนึ่งครับ โดยอีกจุดที่น่าสนใจก็คือการตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตคนในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
บรรยากาศดีดีรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสบายตัวมากเลยครับมีแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยอยู่ตรงนั้นไง
มันเย็นเย็นค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเราจะอธิบายว่าเย็นสบายในภาษาอังกฤษเราต้องพูดว่ายังไงครับ
Cool.
คู่
Cool cool แปลว่าเย็นสบายหรือว่าเจ๋งเท่ระเบิดก็ได้ครับ เช่น your suit is cool ชุดไม่ได้เย็นครับ คือมีเสน่ห์แล้วพูดถึงบรรยากาศครับ ขวามือมีอะไรครับ
มีแม่น้ำครับ
ความ แม่น้ำค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง สมัยก่อนไม่มีรถยนต์นะครับ
ในสมัยก่อนครับ เขาจะสัญจรทางเรือนะครับ หน้าวัดก็เลยจะเป็นตรงนี้นะ เพราะว่าเขานิยมนั่งเรือ พอนั่งเรือมาปุ๊บก็จะมาขึ้นตรงท่าน้ำตรงนี้นะครับ และการค้าการขายของอยุธยาในสมัยก่อนนะครับ เขาก็จะค้าขายกันบนเรือครับ อ่า
โอ้สุดยอดบนเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเขาก็ขายบนเรือครับ teacher
โอ้ที่เจ้ากำลังอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ มาที่อยุธยา ถ้าไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึงใช่แล้วนะ ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ที่เจ้าก็หวังว่าจะได้มีโอกาสกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่า noodles หิวหิว
Teacher คะเดี๋ยวหนูพาไปกินค่ะ
โอเค ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ไปลงเรือครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเป็นอาหารขึ้นชื่อที่ใครมาที่นี่ก็ต้องทานกันแหละครับ เพราะสมัยอยุธยานั้นมีคนจีนอาศัยอยู่มากมาย ก๋วยเตี๋ยวจึงเริ่มเข้ามาในยุคนั้น และก็มีการขายกันบนเรือในตลาดครับ ก็เลยเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้น ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะไม่ได้สัญจรทางเรือกันแล้ว แต่เราก็ยังใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือจนถึงทุกวันนี้ครับ พูดแล้วก็หิวเลยล่ะครับ เราตามทั้งสามคนไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากันเลยดีกว่าครับ
เข้าในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเรียบร้อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือมีหลายแบบนะครับ น้องแสงสุขชอบกินเส้นแบบไหนครับ
เส้นหมี่ค่ะ
อ่าเป็นคำที่ดีครับ เส้นหมี่รู้หรือเปล่าภาษาอังกฤษพูดว่า
Angel hair
Angel hair.
ใช่แล้วครับ angel hair แปลกไหมครับ เราจะกินผม
แปลกค่ะ
แปลก เพราะเป็นเส้นเล็กๆนิดนึง น้องทองอยู่ชอบกินเส้นอะไรครับ
ชอบกินเป็นเส้นหมี่เหลืองครับ
อ่าบะหมี่เหลืองคือ egg
Noodle
ใช่แล้วนะครับ egg noodle เส้นใหญ่คือ big noodle แปลตรงๆครับ big noodle โอเค เส้นก็มีแล้วอะไรอีกนะครับ เครื่องปรุงใส่อะไรบ้างครับ
Meatball.
meatball meatball คืออะไร
ลูกชิ้น
แล้วถ้าเป็นลูกชิ้นหมู
Pork ball.
Pork ball
ก็ได้ pork ball หรือว่า pork meatball แต่ถ้าเป็นเนื้อวัวแท้จริงจะเรียกว่า
Meatball.
Beef ball.
ก็ได้ครับ beef meatball หรือว่า beef ball แล้วจะให้ดูวิธีทำด้วย เห็นอะไรครับ
การลวกครับ
การลวกลวกในภาษาอังกฤษรู้หรือเปล่าคำนี้คือ boil เหมือนคำว่าต้มไข่ลวกคือ soft boiled egg
ไข่ต้มก็คือ boiled egg.
ถูกต้องครับแค่ปรับเสียงหรือปรับคำนิดเดียวเอง soft boiled แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
โอเค
กระบวยครับ
อ่าภาษาอังกฤษว่า dipper คำนี้มันแปลกนิดหนึ่ง dip เหมือนว่าเราจะจุ่มหรือว่าจิ้มลงในน้ำ
Dipper
dipper หม้อก็มีนะ pot กระทะไม่มี pan หิวหรือยังครับ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วครับ
ไปสั่งข้าวสั่งก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ไป
เว้ย
โอ้เด็กๆก็หิวก๋วยเตี๋ยว Teacher เองก็หิวอยากรู้ว่าวิธีทำต้องทำอะไรบ้าง
ก่อนอื่นก็ต้องลวกเส้นก่อนเลยครับ
ใครจะเป็นคนลวก
คนลวกก่อน
ให้ที่เก่ง
Teacher ค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวที่จะอาสา เพราะมันอันตรายหรือว่า dangerous ปลอดภัยไว้ก่อนครับ safety
First.
first ถูกต้อง safety first จารย์ทุกเอาเส้นอะไรครับ
Angel hair.
โอเค จัดให้ครับ angel hair ผักเอาไหมครับ vegetables
I want all.
โอเค all of it
Can eat it all.
กินได้หมด I'm gonna boil it ขอให้อร่อยครับ
Safety please.
โอเค
Wow.
Bowl teacher bowl
Bowl, bowl.
Ready? Three, two, one.
ตื้อตื้อตื้อ
โอเค น้องทองอยู่เอาเส้นอะไรครับ
เอาเป็น egg noodle แล้วกัน
Egg noodle โอเคอือหือสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
Wow. I think you can go and open
You think I can open my own restaurant?
restaurant.
ให้ที่จะเปิดร้านมันจะแจ้งหรือเปล่า
เจ๋งค่ะ You can make it very fast.
Sure เดี๋ยวจะให้พี่ปรุงรสชาติด้วย เส้นใหญ่
Big noodle.
Got it, some big noodles.
ทำไมมันเหมือนก๋วยจั๊บเลย
<laughs>
<laughs> ก๋วยจั๊บชัดๆ ว้าว
เดี๋ยวเราจะรอที่โต๊ะ เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยว
ฝีมือ
Let's go, come on, this way.
เย้
โอ้โห ได้แล้วนะก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเอง โอ้ น่ากินมากเลยอะ
น่ากินมากเลยครับ
น่ากินสุดๆเลยค่ะ
โอเคอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวเราจะสอนภาษาด้วย ก่อนจะกินก๋วยเตี๋ยวมี appetizer แบบนี้จะเรียกว่ากากหมู ภาษาอังกฤษว่า fried pork fat โอเค let's try this fried pork fat ใช้มือได้หรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่น่าทานครับ อาวุธมาครับ
อาวุธของเรา
มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์
มี spoon
ถูกต้องครับคำนี้ออกเสียงว่า spoon ขอบคุณมากครับ spoon แล้วก็มีตะเกียบภาษาอังกฤษว่า
Chopstick.
สี่
ถูกต้องครับเติมตัว s เพราะเป็นคู่ chopsticks นั่นเอง อาวุธก็พร้อมเด็กๆพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
โอเค ขออนุญาตถอด mask จะได้กินสะดวกสบายครับ เดี๋ยว teacher จะลองกากหมูก่อน Let's try the fried pork fat. Let's try it. ชิมดูครับ
อืม รสชาติคล้ายๆแคบหมู
ทองยูเป็นยังไงครับ
It's salty.
It's salty, yes.
Yeah, salty because it has a salt.
อืม โอเคก๋วยเตี๋ยวเราจะชิมน้ำก่อนมันจะรสชาติจะเป็นยังไงครับ โอ้
Delicious.
delicious อร่อยมาก
Delicious.
delicious
Super.
confirm อร่อยมาก ๆ เลยครับ แล้วปกติทองอยู่ชอบกินแบบไหนครับ เผ็ด เปรี้ยว หวาน
เผ็ดครับ
เผ็ด โอ้กล้ามาก กินเผ็ดด้วยเหรอ โอ้โอเค เชิญครับ เครื่องปรุงในภาษาอังกฤษ ใช้คำว่า seasoning
Seasoning.
Seasoning
เอ๊ะถ้าที่จะบอกว่า season อันนั้นคืออะไรครับ
ฤดูกาลค่ะ
ฤดูกาล
อ่าแล้ว seasoning มันจะปรับรสชาติ เหมือนว่าอากาศจะเปลี่ยนไป
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วมี seasoning อะไรบ้างครับ พริก ภาษาอังกฤษว่า
Chili.
Chili.
chili แล้วก็มีน้ำตาลคือ
Sugar.
Sugar.
sugar แล้วน้ำส้ม
Vinegar.
โอ้ เก่งมาก vinegar ถูกต้องครับ น้องแสงสุขปรุงรสชาติอะไรบ้างครับ
หนูไม่ได้ปรุงเลยค่ะ
ใส่อะไร
หนูกินเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
โอเค ของ teacher ขอ seasoning นิดนึง น้องทองอยู่ อันนี้พอไหมครับ
เยอะกว่านี้นิดนึงค่ะ
โอ้โหนิดเดียว just a little
แค่นี้ก็เสพคอแล้วครับ
โอ้โห let's try.
อืม
It's delicious.
โอเค it, it's delicious อร่อย แล้วคำว่า yummy กับ delicious มันต่างกันยังไง
ไม่น่าจะต่างนะคะ เพราะว่ามันแปลว่าอร่อยเหมือนกัน
ถูก แต่ yummy เป็นภาษาเด็ก เด็กชอบพูด it's yummy it's yummy ถ้าเป็นผู้ใหญ่ มีประสบการณ์ มีความรู้ มีวิชาครับ it's delicious
Yeah, very delicious.
อืม
Teacher ครับ กินของคาวที่เป็น noodle แล้วเนี่ย ผมอยากกินของหวานนะครับ
อ่า เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปกินโรตีสายไหม เคยกินหรือเปล่า
เคยค่ะ
เคยครับ
โอเคอย่าเพิ่งเบื่อเพราะเราจะมีโอกาสไปทำด้วย แล้ววันนี้เราไปเที่ยวได้ภาษาไปด้วยครับจำได้คำอะไรบ้าง น้องทองอยู่มีคำอะไรบ้างครับ
คำว่า history ครับ แปลว่าประวัติศาสตร์
เก่งมาก
แล้วก็คำว่า ancient remains
คือ
ที่แปลว่าโบราณสถานครับ
โอ้โห เก่งมากๆเลยนะครับ น้องแสงสุขมีคำอะไรบ้างครับ
Ticket แปลว่าตั๋วค่ะ
ว้าเป็นคำง่ายๆ รอบๆตัวเองครับ ticket คือตั๋วนั่นเองเก่งมากๆ เดี๋ยว Teacher Greg มีคำถามด้วยให้ตอบพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
โอเค เอาเป็นว่าให้ผู้หญิงก่อน ladies first
Yeah.
น้องแสงสุขคำไหนไม่ใช่รสชาติ A sugar B sweet C spicy
ข้อ A ค่ะ Sugar.
อ่าข้อ A sugar ไม่ใช่รสชาติ sugar คือน้ำตาลแต่ไม่ใช่รสชาติ รสชาติคือ sweet หรือว่าหวานตบมือให้เพื่อนนะครับ เก่งมาก เยี่ยม โอเค สุดหล่อของเรา พร้อมคำถามก็คือก๋วยเตี๋ยวในภาษาอังกฤษเรียกว่า A sticky rice B noodles C pizza
B Noodle.
ถูกต้องครับเติม S ด้วยนะครับ noodles ก๋วยเตี๋ยวตบมือให้เพื่อนครับ เก่งมาก โอ้โห แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
Thank you, Teacher Greg. It was a very great day. I've chance to wear Thai dress.
อ่าที่เราเกือบลืมแล้วใส่ชุดไทยด้วย มันเข้ากับบรรยากาศ แล้วน้องทองอยู่วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
I feel so good today, teacher. I like very much.
โอเค แสดงว่าก็ชอบวันนี้ได้ความรู้ไปเที่ยวได้ฝึกภาษาด้วยและที่สำคัญคือได้
กิน noodle.
อร่อยค่ะ
โอ้กิน noodles ก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง แล้วทางบ้านนะครับ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกับเรา ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ThaiPBS Kids
อย่าลืมติดตามพวกเราทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ
โอ้โห เสียดายหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
See you bye bye
บ๊ายบาย
กินต่อได้นะ
กินต่อ ต้นไม้เนี่ยมีดินดีๆก็ไม่ขึ้นเนาะ
ใครจะปีนขึ้นมาแล้วรดน้ำ
ใช่ค่ะ
<laughs> ว้าวคิดว่ามันมันสูงเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ เมตรครับ
เป็นไปได้นะ